ใบมันนิ่มๆเหมือนแบบ เหมือนเป็นผ้าลื่นๆมันๆอ่ะ
อืม
น่าจะมืดไหมเนี่ย
นี่สายป่านดวงใจ สวยๆเลยครับ สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับกินเที่ยวชิวๆ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้มีเวลาผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นกันนะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรกันบ้าง ระหว่างทางเราก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหนวด น่ากินเลย ตอนนี้เราอยู่ในสวนป้าอินนะครับ ที่นี่ก็เป็นทั้งอะไรนะ คาเฟ่แล้วก็สวนนะครับ เลือกซื้อต้นไม้ได้ ต้นอะไรนะ African Violet ใช่ปะ
อืมตอนแรกนึกว่าพรมญี่ปุ่นเราอยากได้พรมญี่ปุ่น
บีโกเนีย บีโกเนีย มาคูลาต้า
ใช่ อยากได้บีโกเนียลายจุด อันนี้เรียกว่าปิกัสโซ
เป็นยิมโนนกคู่นมสาวลูกกอล์ฟร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ ลูกกอล์ฟ นมสาวแล้วก็นี่เป็นนกคู่ อยากได้ยัง
ยังตาลายอยู่ไม่รู้จักชื่อน้องด้วย
ไปจ่ายตังค์ ในที่สุดก็ได้ครับ เลือกอยู่นาน การดูแลแคนตัสครับผม การดูแลแคนตัสง่ายๆ รดน้ำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือสังเกตว่าดินแห้งนะครับ วัสดุที่ใช้ควรโปร่ง ระบายน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้ ควรได้รับแสงอย่างน้อยครึ่งวันเช้า หรือช่วงบ่ายที่ไม่แรงเกินไป ทางแสงให้เหลือ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ปุ๋ยง่ายๆโดยใส่ออสโมโคสทุกสามเดือน เอาอันไหนดี
ไม่รู้อันนี้พร้อมเลยแล้ว นี่เดี๋ยวให้หยิบดีพอโตแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ
อืม อืม
ที่เห็น อยากซื้อเพราะเห็นอันเนี้ยเนี่ย
อืม
เอา
ไม่รู้ต้นอะไร
ไม่รู้
ใบมันเป็นยังไงนะ
ใบมันนิ่มๆเหมือนแบบ เหมือนเป็นผ้าลื่นๆมันๆอ่ะ
อืม
น่ารักดีอ่ะ
เออ เอาไปเถอะ อะไรแปลกๆที่เราไม่มีเราก็เอาไป
เอา
แก้วสารพัดนึก ถ้าฟอร์มใหญ่หน่อยก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ฟอร์มเล็กลงมาหน่อยก็นี่หนึ่งร้อย ครับผมก็ประมาณเท่านี้ อืม ใหญ่มาก กวักพระพรหม ใหญ่ไหม ที่บ้านเราขนาดไหน
ไม่น่ารักขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปดูตลาดด้านหน้ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในที่เป็น ตลาด ร้านเลยนะพระอินทร์เนาะ เป็นคาเฟ่ด้วย เป็นสวนด้วย เดี๋ยวเราจะย้อนออกไปด้านหน้านะครับ ตอนนี้เรากำลังออกไปข้างหน้านะครับ ข้างทางคลองสิบห้าก็จะเนี่ย ก็จะมีต้นไม้ขาย คือที่เนี้ยถ้าใครมาก็ ต้องจอดดูเอาอะครับ ชอบร้านไหนก็จอดร้านนั้นเลย แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปต่อ ยังไงก็ต้องขับรถ ยังไงก็ต้องเดินเอา มีหมวกมีร่มติดมานะครับ ร้อน บอกเลยวันนี้เรามาวันเสาร์ แต่ก็ยังถือว่าคนไม่เยอะ นี่เป็นทางเข้าด้านหน้านะครับ จริงๆก็คือถ้าใครพลาดเลี้ยวเข้ามาในคลองสิบห้ามันก็มันก็มีทางเข้า หรือจะเข้าก่อนที่อยู่ทางเข้า คลองสิบห้าก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เราหาที่จอดแล้ว ไปรอบนี้โดนแดดใส่หมวกซะแล้ว
แดดแรงมาก
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ร้านแรกเราก็แวะดูกระบองเพชรกันก่อนเลยครับ ยังเยอะ
ที่บ้านเรามีผี
ไอวี่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท ถ้าต้นเล็กลงมาหน่อยก็มีสามห้าบาท ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อ ไป ร้านนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ เป็นร้านที่อยู่ข้างกันเลย นี่มีไม้อมน้ำแปลกๆที่เราไม่มีด้วย เออ นั่นน่ะเธอ
อันนี้อยากได้อันเนี้ยต้นสีเงี้ยที่แบบเป็นแพนด้ากุหลาบหิน
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้ก็ยังไม่มี
อืม อยากได้สีเหมือนข้างนอกเลยเนาะ
หาดู หาดู
เนี่ยน่ารักอ่ะ นี่ต้นละแปดสิบ เท่ากันไหม
มันต้นอะไรอ่ะ อันเนี้ย
กุหลาบหินแหละแต่ว่าเรียกชื่ออะไรไม่รู้
มีชื่อปะ
มีค่ะแต่จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
มันเรียกยากอะ
เยอะ
ชื่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เยอะจัด
ใช่ค่ะมันจะยากอยู่
เออ อย่างเลิก
คุณนายญี่ปุ่น
คุณ หรือคุณนายตื่นสายด่างใช่ไหม อันเดียวกัน นอกจากไม้ประดับก็มีนี่ครับพืชผักสวนครัวพวกนี้ก็มี เต็มเลย กินการ์เด้นครับนี่ มีไม้ผัก พวกพืชผักสวนครัวด้วย นี่ยางอินเดียด่าง เฟิร์นโอซาก้านี่อันนี้พกขา นี่อินเดียดำสามร้อยบาท ชุมนุมบอนสี บอนสีเต็มเลยนะครับ โอ้เธอดูนี่ <laughs> ถุงทอง ใบใหญ่มาก ทองชมพูร้อยหนึ่งร้านนี้ กับร้อยยี่สิบครับมีสองราคาสองขนาด นี่แก้วสารพัดนึก อันตัดออกไปทางด้านหน้าทางนู้นอีกทีนะครับมีต้นไม้ขายอยู่เหมือนกัน
น่าจะมืดไหมเนี่ย
นี่ครับ ดาวันพันไม้ ราคาสิบบาท
เออ
ใบเบลเลอร์ นี่ดูเมเปิลครับ ต้นก็สวย เอาไหม
เอา
ต้นใหญ่มากเลย
เออสิบบาทเองอะ
บอลเสือพานครับ เสือพานไซส์นี้เท่าไหร่อ่ะพี่ อืม พันห้าร้อยบาทครับผมใบใหญ่แค่นี้คือเบลเลอร์เลย อืมสายป่านดวงใจ สวยๆเลยครับ เปปเปอร์นกยูง
เปอร์นกยูง
สวยดีเหมือนกัน ใบคล้ายเปปเปอร์แตงโม นี่ อันนี้เปปเปอร์แตงโมเมื่อกี้เปปเปอร์นกยูง สิบบาท สวย ร้านไม่รู้โรย สิบบาทนะครับ โน่นจะเป็นพวกดาวเรืองขนไก่ นี่โมบายก็มี พวกปูนพลาสเตอร์ที่เอามาแต่งกระถางก็มีเต็มเลย
โอ้เป็นทำแบบโอ้โหทำทุกอย่าง
ปูนเปลือย
เออ
กันเป็นสีด้วย
พูดไม่ได้
ครับสำหรับตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ ก็ ที่นี่ก็จะมีต้นไม้หลายประเภทเนาะทั้งกลางแดดทั้งเลี้ยงร่มลำไร มีทั้งไม้ใบไม้ดอก ไม้กินก็มีใครชอบก็ลองมาดูที่นี่ดูนะครับแต่ว่าที่นี่ก็จะร้อนหน่อย เนาะเพราะว่าร้านมันจะอยู่ริมถนนก็ต้องขับรถเข้ามาดู นอกจากจะมีต้นไม้นะครับก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระถางปุ๋ยเครื่องมือนะครับ มีให้เลือกนะหลายจุด อย่างเข้าไปข้างหน้าก็จะมีตลาดทางซ้ายมือเลยหน้าซอยตรงนั้นก็มีรวมทั้งต้นไม้ทั้งกระถางเยอะแยะมากมาย ส่วนที่เข้าไปในซอยแล้วก็จะมี ตามข้างทางก็จะมีเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับ แก้วก็ได้ต้นไม้มาด้วยเนาะแต่หลักๆก็จะเป็นไม้อวบน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแก้วได้อะไรมาบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่แก้วได้มาในวันนี้นะคะ เป็นกุหลาบหิน อย่างนี้ก็ไม่แพงนะคะ สามสิบห้าบาท อันเนี้ย สามสิบห้าบาท อันนี้ก็ สามสิบห้าบาท อันนี้ สิบห้าบาท น่ารักเลยเห็นไหม
สำหรับคลิปนี้ เราก็พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า เพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์มาหาพวกเราได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ
หายากเหมือนกันนะเดินอย่างเงี้ย มาถ่ายทำไม